สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของการ ดูพยากรณ์ในเรื่องของพยากรณ์ดวงต่างๆนะคะซึ่งเอามาในการวิเคราะห์ในการ ดูว่าดวงนี้นะคะดูยังไงเวลาที่เปิดดวงมาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ ช่วยกดหัวใจนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะ ด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ YouTube ในครั้งต่อไป เรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงนี้เจ้าชะตาเป็นดวงชายเกิดวันที่นะคะ วันที่ 18 กรกฎาคม 2512 เกิดตรงกับวันศุกร์ขึ้น 5 ค่ำนะคะ เดือน 88 เดือน 88 แปลว่าในปีนั้นนะคะจะมีคำว่ามี 13 เดือนทางจันทรคติเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาสอนให้การดูว่าหลักการหาจันทรคติยังไงนะคะวันนี้เจ้าชะตาเกิดในลัคนาของราศี นะคะอัมพุ เราต้องรู้ก่อนว่าอัมพุเนี่ยมีดาวอะไรเป็นดาวเจ้าของเรือน เจ้าของเรือนเกษตรก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์นิสัยยังไง ดาวจันทร์เขาบอกว่านิสัยเป็นคนที่ใจดี ชอบช่วยเหลือคนมีใจโอบอ้อมอารี นะคะอันนี้คือดาวจันทร์ แต่ว่าจุดเสียของดาวจันทร์เขาบอกว่าจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ใจน้อย น้อยอกน้อยใจลักษณะแบบนี้นะคะเราก็มาดูก่อนว่าเวลาที่เราเปิดดูแล้วรูปร่างเขาว่าเป็นยังไง รูปร่างลักษณะท่าทางเขาเขาบอกว่าจะเป็นคนที่แขนขายาว แขนขายาวหรือเปล่าเขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างแขนขายาว เราก็ให้รู้แล้วนะคะว่ารูปร่างของคนที่เป็นปูจะมีลักษณะที่เป็นคนรูปร่างแขนขายาวการเดินของเขาก็คือลักษณะของปูนาขาเกนะคะถ้าถามว่าจะเดินตรงๆไหมมันไม่ตรงมากแต่มันก็จะมีการเดินเรียกว่าใส่สายบ้างลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูก่อนว่าลัคนาเขาอยู่ราศีนะคะกรกฎนะคะราศีกรกฎ นะคะ ประเภทอัมพุ อัมพุคือสัตว์น้ำ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าสัตว์น้ำเนี่ยมีสามราศี ราศีอะไรบ้างสัตว์น้ำราศีกรกฎ ราศีมังกร และราศีมีนที่เป็นสัตว์น้ำ นะคะแล้วเราก็ดูว่า ดูความเข้มแข็งของเขาองค์เกณฑ์ คือมีตำแหน่งมีวาสนานะคะ องค์เกณฑ์แปลว่าความเข้มแข็งของดวงชะตา มีตำแหน่งมียศถามีวาสนามีคนช่วยเหลือมีชื่อเสียงลักษณะแบบนี้นะคะเราก็ดูคำว่าองค์เกณฑ์ถ้าเราว่าอัมพุผลจุ่มแจ้งสีสถาน พุทธสุชีววานสองสร้อยอีกจันประภัยพาลุกเจเลศ ก็แปลว่าอ๋ออัมพุนะ ต้องมีอัมพุผลจุ่มแจ้งสี่สถานแปลว่าภพที่สี่พุทธสุชีววานสองสร้อยอีกจันประภัยพานนะคะก็ต้องมีดาว ในภพที่สี่ เราก็ดูนะคะว่าดวงนี้นะคะได้องค์เกณฑ์หรือเปล่านะคะเราก็ดูองค์เกณฑ์ภพที่สี่เขาภพที่หนึ่งภพที่สองภพที่สามภพที่สี่ต้องมีดาว ดวงนี้ไม่ได้องค์เกณฑ์ ถ้าไม่ได้องค์เกณฑ์แปลว่าชีวิตเขาจะไม่ดีเลยหรอเขาจะไม่มีชื่อเสียงเลยหรอมันก็ไม่ใช่นะคะเราก็ต้องดูก่อนว่า เวลาที่เราวิเคราะห์ดวงไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าดูดวงชั้นนอกเราต้องเวลาที่เราเคาะอาจจะต้องไปดูดวงเรียกว่าวิเคราะห์ดวงชั้นในนะคะมาจาก บางทีรูปลักษณ์ภายนอกเราดูดวงเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกดีมากเลยแต่เราไม่ได้ไปดูเรือนชั้นในเขาเลยว่าตกลงเนี่ยข้างในมันแย่หรือเปล่าหรือข้างนอกเนี่ยโอ้โหดวงมันแย่จังเลยแต่พอปรากฏว่าไปดูข้างในแล้วโอ้โหดวงข้างในนี่แบบดวงสวยจังเลยแปลว่าข้างนอกเนี่ยเป็นดูข้างนอกเนี่ยมันไม่สวย เหมือนกับไปซื้อทุเรียน แหมลูกไม่สวยเลยแต่เปิดมาเนี่ยโอ้โหฟูสวยงามเนื้อแบบอลังชังจ้ะนะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูคำว่าอุดมเกณฑ์ นักศึกษาจำได้ง่ายๆนะคะถ้าคำว่าองค์เกณฑ์ถ้าองค์เกณฑ์ในภพไหนอ่ะเขามี ถ้าในเรือนองค์เกณฑ์อ่ะ มีคำว่าองค์เกณฑ์ภพไหนภพนั้นจะมีคำว่าอุดมเกณฑ์ด้วยตลอดเลยนะอย่างเช่นภพที่ปัสสาวะภพที่10ได้องค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นพอภพที่10มันจะมีดาวคำว่าอุดมเกณฑ์ด้วย อย่างนละ1ต้องมีภพที่1ใช่ไหมคะมีดาวกลุ่มรักแล้วก็สังเกตมาองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็ต้องมีภพที่1 3 4 7 11ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูต่อ อุดมเกณฑ์แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ต้องมีดาว นะคะต้องมีดาว อังคารพฤหัส เสาร์ราหูแปลว่าภพนี้นะคะภพที่นะคะภพที่4ไม่ได้อุดมเกณฑ์เราก็ขีดไปเลยภพที่4ไม่ได้อุดมเกณฑ์ภพที่5มีไหมคะ ภพที่5มาแล้วมีดาวอังคารเป็นเกษตร นะคะบางคารเป็นเกษตร ภพที่9มีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9ภพที่9มีดาวราหู นะคะ มีตำแหน่งไหมไม่มีตำแหน่ง เขาบอกว่าราหูเนี่ย บางคนบอกว่าราหูเป็นคนที่นะคะชอบเอารัดเอาเปรียบคนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่เขาเรียกว่าราหูมัวเมาทายราหูลักษณะแบบนี้นะคะบางทีก็บอกว่าเวลาที่มัวเมาแล้วเนี่ยทายราหูแต่ว่าเขาบอกว่าราหูอยู่ในเรือนพระรหัสเนี่ยพระรหัสกล่อมเกลาแล้วนะ พระรหัสกล่อมเกลาแล้วแปลว่าแต่ครูก็มองว่า คนนี้ สมัยก่อนที่เรียนเขาบอกว่า วัดก็เข้า หวยก็เล่นลักษณะเขาจะสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีแบบพวกการพนันแบบนี้นะบอกว่าวัดก็เข้านะหวยก็เล่นลักษณะแบบนี้นะคะก็หรือว่าแต่ครูก็มองว่า ดาวราหูที่อยู่ในเรือนพระรหัสเนี่ยมีเทคนิค ในการใช้สติปัญญาในการหาช่องทางหรือการหาโอกาส นะคะในการหาโอกาสแล้วดาวราหูของเขาเราก็ไปต่อนะคะว่าดูว่าเรือนนี้นะคะมาตรฐานดาวของเขาเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ในเรื่องของมาตรฐานดาวด้วยเราก็ไปดูนะคะว่าพระอาทิตย์เป็นมหาจักร นะคะพระอาทิตย์มาจากคำว่ามหาจักรเราก็ใส่ของเราว่า มหาจักร พระจันทร์ไม่มีตำแหน่ง นะคะพระอังคารเป็นเกษตรเกษตรแห่งความมั่นคง นะคะพุธไม่มีตำแหน่งนะคะพฤหัสเป็นป่า นะคะศุกร์เป็นเกษตร เสาร์เป็นนิจ ราหูไม่มีตำแหน่ง เราก็แบ่งไว้อย่างนี้นะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าในเรือนของมาตรฐานดาวคำว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ครูเอาดาวออกแล้ว <coughs> นะคะจะได้ไม่สับสนกัน เรามาดูก่อนนะคะว่า ดาวเขาเนี่ยนะคะ มีคำว่ามหาจักร ดาวเสาร์เป็นนิจ นิจแปลว่าต่ำต้อยด้อยชะตาอับวาสนา แต่อย่าลืมนะคะว่าเสาของเขาเป็นนิจ เสานิสัยของเขาคือนิสัยธาตุไฟ เสาเป็นธาตุไฟอยู่ในเรือนธาตุไฟเขาเรียกว่าได้อาศีตธาตุได้ครึ่งหนึ่ง แต่อยู่จรราศี แปลว่าอะไรปัตตนิ หุ้นส่วน นะคะ ไปอยู่ในเรือนของกรรมะ เพราะว่าเสามาจากคำว่าปัตตนิ ไปอยู่ในเรือนของกรรมะแปลว่าคู่ถ้าเราจะมองว่า คู่ไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาอย่างเดียว แปลว่าหุ้นส่วนก็ได้ คู่มาจากเรื่องของการงาน งานของเขาที่เป็นการโชติช่วงเป็นระยะเพราะว่าเสาเป็นธาตุไฟซึ่งเป็น10 ปีแต่ว่าเสาเนี่ยบทมันจะดังดังเลยแร่งเปรี้ยงป้างเลยแต่ว่าเสาถึงแม้ว่าในมาตรฐานของเขาเป็นมิตรก็แล้วแต่แต่ว่าเสาอยู่ในเรือนเสาธาตุไฟอยู่ในเรือนธาตุไฟถือว่าได้อาศีติธาตุนะคะ เรามาดูต่อนะคะเวลาที่เราวิเคราะห์ดวงองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ไปแล้วมาตรฐานดาวเราไปดูนะคะว่าในเรื่องของคู่ดาว ทิ้งไม่ได้นะคะ คู่ดาวมีพระอาทิตย์นะคะ กับพุธเป็นคู่การงาน หรือคู่เด่นดัง นะคะ เราก็ดูก่อนนะคะว่า ตัวเขาเองนะคะในเรื่องของคู่การงานหรือเป็นคนที่มีคนรู้จัก อยู่ที่ไหนอยู่ในจรละราศี แล้วดาวของเขามีคำว่าพระอาทิตย์กุมลัคนา พุธกุมลัคนาพุธมาจากเรื่องอะไร มาจากคำว่ามูลละ หลักฐานมั่นคงการเงินนะคะมาจากว่าคันลองชีวิตสังคมความเป็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ดูต่อว่าดวงนี้ได้คำว่าดาวพระอาทิตย์ ยงยศ ยงยศแปลว่ายิ่งยืนนาน ก็แปลว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขา กว่าจะได้อะไรมาไม่ได้แปลว่าเขา จะได้อะไรมาแบบง่ายๆแปลว่าเขาจะต้องบุกป่าฝ่าดงมาก่อนถึงจะมีความในเรื่องของความรุ่งเรืองลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เขาว่าจันทร์กับเกตเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นคนที่มีการจิตใจเนี่ยคิดอะไรแปลกๆนะคะมีเกตเนี่ยเขาเรียกว่า ครูมองว่าเกตเนี่ยเวลาที่ครูมองว่าเป็นการ ครูมองนะว่าเกตเนี่ยมันเหมือนนกสองหัว พออยู่ในภพที่ดีก็กระตุ้นให้ดี ก็แปลว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ามีการ ปรับปรุงหรือเปล่ามีการกระตุ้นลักษณะนี้ที่เขาบอกว่าเกตเป็นการแรงกระตุ้นกระตุ้นอะไรกระตุ้นตัวเขาเองอ่ะเพราะตัวเขาคือตนุรักตนุรักก็คือจันทร์เพราะฉะนั้นกระตุ้นให้เขาทำกระตุ้นให้ทำหาตัวเขาวิ่งหาเงิน เงินวิ่งเข้าหาตัว เห็นไหมคะว่าภพการเงินของเขาคือดาวพระอาทิตย์เข้ามากลุ่มรัก แล้วตัวเขาเองวิ่งไปหาเงินเพราะฉะนั้นดวงนี้มีคำว่าเกษตรแลกเรือน แลกแล้วเสียไหม แลกแล้วไม่เสียอย่างนี้แลกไปเถอะ แต่ถ้าแลกแล้วเสียอย่าไปแลก นะคะดวงนี้ได้คำว่าโยงยศมีคำว่าเกษตรแลกเรือนเราดูมุมต่อนะคะว่าเราจะดูมุมว่าเขามีมุมธาตุ มุมตีโกนไหมมุมตีโกนแห่งความสะดวกสบาย มุมตีโกน มีมุมไหนบ้างมีตัวเขาเองตนุนะคะมีพระอาทิตย์มีพุธ นะคะมีคำว่าสุภะ มีราหู มีคำว่านะคะบุตตะ มีดาวอังคาร นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูแบบนี้เราต้องดูก่อนว่ามุมของเขาเนี่ยมุมสะดวกเขาบอกว่าเวลาที่คนเขาดูว่ามุมมีมุมตีโกนมุมสะดวกสบายเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะว่ามุมตีโกนตีโกนดีหรือเปล่าหรือตีโกนไม่ดีถ้ามุมตีโกนดีก็แปลว่าเสริมส่งดวงชะตาแต่ถ้ามีมุมตีโกนถึงกันแล้วมุมตีโกนไม่ดีแปลว่ามันไม่ได้เสริมดวงชะตาแปลว่าทำให้เจ้าชะตาจะมีปัญหามีความเหน็ดเหนื่อยมีความอุปสรรคต่างๆเรามาดูนะคะว่า ราหูของเขานะคะมาจากคำว่าอริ อริไปสุภะ แปลว่าดีนะคะอริไปสุภะแปลว่าแก้ปัญหาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าสุภะไปอยู่เรือนอริแปลว่าตอนแรกเนี่ยมีความสุขแต่ มันจะมีความทุกข์ที่หลังลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาวิเคราะห์ดวงลูกค้าแล้วต้องดูก่อนว่าในมุมของเขาจุดไหนจุดเสียเราดูนะคะว่าดวงนี้นะคะราหูมาจากคำว่ากาลิกินี นะคะ มาอยู่ในเรือนของมนตรี แปลว่าอะไร นะคะแปลว่าไอ้คำว่า มรณะ มรณะ ไปอยู่สุภะ นะคะแปลว่าถ้ามีปัญหาแล้วแก้ไขได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าราหูถึงแม้ว่าจะเป็นกาลิกินีแต่ถามว่าจะถูกทำลายบั่นทอนไหมก็แปลว่ายังถูกมันไม่ทำลายบ้างแปลว่าเขาอะจะมีในเรื่องของอะไร ถ้ามีแบบว่ากาลิกินีคนที่มีดาวที่มีดวงกาลิกินีให้ระวังหนึ่งเลยคือโรคภัยไข้เจ็บในดวงชะตาจะมีโรคเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะจะมีโรคเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอก ลักษณะแบบนี้นะคะมะเร็งลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเรากลัวถ้าเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งเนี่ยให้ระวัง แต่ไปคำว่ามรณะไปสุภะ แปลว่ายังไงก็เป็น เนื้องอกแต่เป็นแล้วรักษาได้นะคะแปลว่าสุภะแปลว่ารักษาได้เจอหมอ หมอดีไหมหมอดี นะคะเพราะหมอมาจากคำว่า มนตรีแปลว่าเจอหมอดีหรือเจอคนที่มีวิชาความรู้เป็นคนที่ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีการดีก็ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรต่างๆแต่เขาไปเจอหมอดีก็แปลว่าเจอคนที่มีเก่งมีวิชาความรู้ต่างๆนะคะ เรามาดูต่อเขามีมุมคำว่าเกษตรแลกเรือน มีมุมคำว่าตีโกนนะคะเรามาดูนะคะว่าวาสนาคนนี้ดีหรือเปล่านะคะเรามาดูกันเขาเกิดปีนะคะเดี๋ยวครูดูก่อนครูลืมดูว่าเขาเกิดปีอะไร เขาเกิด ปีละกานะคะ ชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกา เกิดปีละกาเกิดดีเพราะว่าชีวิตจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์หรือเปล่านะคะเกิดเดือน8เดือน5 6 7 8 8นะคะเดือน8เดือน8เดือน8 8นะคะ แล้วก็ขึ้น5ค่ำ1 2 3 4 5ขึ้น5ค่ำ แปลว่าคนนี้ชีวิตนะคะมีความสุขสบายมากมากกว่าความทุกข์ มีความสุขสบายมากกว่าความทุกข์ดวงนี้นะความทุกข์เนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีล่ะแต่ความสุขสบายมีมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคนดวงดีดวงหนึ่งเลยนะคะเป็นคนที่แบบ ถึงแม้ว่าเจ้าชะตาจะอยู่ในครรลองชีวิตที่ดีไหมบอกเลยว่าเจ้าชะตาอยู่ในครรลองชีวิตที่ดีถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่เข้ามาแต่ในชีวิตก็ยังมีในสิ่งที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงไหมเพราะว่า คำว่ามรณะกาลีไปอยู่ในเรือนของสุภะแปลว่าเขาเนี่ยจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเสียหายสิ่งต่างๆที่ต้องเสียหายหรือเข้าไปแก้เพราะว่ากาลีแปลว่าคนที่มีดาวกาลีเนี่ยนะคะแล้วเป็นราหูเป็นกาลีส่วนมากที่เจอเนี่ยถ้าไม่มีคดีความก็แปลว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ คดีความไปอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าคดีที่จะเข้าไปรักษาหรือแก้ไขได้หรือถ้ามีโรคที่จะต้องผ่าตัดก็ไปเข้าไปรักษานะคะและแก้ไขได้ดวงนี้จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ นะคะเรื่องท้องนะคะเรื่องลำไส้จะปวดท้องลำไส้นะคะหรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรวงอกเป็นกระเพาะ ทรวงอกนะคะต่างๆแล้วดวงนี้เขาเรียกว่าในดวงนี้ตัวเขาเองไม่มีธาตุลมแต่ว่าลมในท้องไม่ดีการปรับสภาพลมอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของลมในท้องจะไม่ค่อยดีนะคะก็เราก็ดูนี่คือการหัดวิเคราะห์ดวงนะคะว่าในดวงของเขาเป็นลักษณะยังไง ดวงนี้เป็นคนที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นอยู่เรื่อยถือว่าดวงเจ้าชะตานะคะเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนแต่ความขยันของเขาขยันเกี่ยวกับเรื่องอะไรขยันเกี่ยวกับเรื่องงานเพราะงานเป็นนิจแปลว่างานที่นิจมันแปลว่าเสียหายมาแล้วใช่ไหมคะแปลว่างานเสียหายมันส่งผลให้เขาเกิดความรุ่งเรือง เราต้องแปลไปได้แบบนี้นะคะนิจแปลว่าความเสียหายของเขาอะไร ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แปลว่าหุ้นส่วนไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาอย่างเดียว นะคะแปลว่าฝ่ายตรงข้ามก็ได้หรือเอาฝ่ายตรงข้ามมานะคะมาเป็นในเรื่องของอะไรมาในเรื่องของการงานแปลว่าการแก้ไขปัญหางานของเขามันเป็นในเรื่องของอะไรเป็นสีทำให้เขาสามารถที่จะมีความรุ่งเรืองได้นะคะ ปีนี้เจ้าชะตามาดูต่อนะคะดูวาสนาแล้วดูเจ้าชะตาเขาว่าปีนี้เจ้าชะตาจะมีอะไรเกิดขึ้น เรามาดูนะคะว่า ดาวพฤหัสของเขา ย้ายนะคะ ราหู เสาร์ นะคะ เราก็ดูก่อนว่า ปีนี้เลยนะคะเขาจะมีในเรื่องของโชคลาภนะคะมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าพฤหัสย้ายเข้ามาเรือนของโชคลาภจะมีโชคลาภในเรื่องของอะไรในเรื่องของความรุ่งเรืองต่างๆหรือ จะต้องเข้าไปแก้ปัญหา จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามนุษย์ยูคือการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของอะไรเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องตั้งรับแล้วต้องตั้งรับเกี่ยวกับเรื่องอะไรลาภผลต่างๆมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงแต่ปีนี้ถามว่าในดวงของเขาเสียหายไหมนะคะเราก็ดูก่อนว่าแปลว่าอะไร ให้แก้ปัญหาแปลว่าเรื่องเดิมๆที่มันเกิดมันเคยทำไว้มันจะเกิด การเปลี่ยนแปลงแปลว่าต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเจริญและความรุ่งเรืองจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงการพัฒนาแปลว่าการพัฒนาของเขาจากของเดิมๆจะมีการพัฒนาแบบใหม่ๆขึ้นมาแต่ถามว่าดีไหมเพราะว่าดาวพฤหัสมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแรงทบลาภะถือว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนหรือการได้อะไรที่มันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดวงนี้นะคะก็ขอจบบรรยายแค่นี้สวัสดีค่ะ